ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรค สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมไปเริ่มต้นกันที่โรคเกาต์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมานานหลายพันปีแล้วนะครับ ในสมัยอียิปต์โบราณผู้คนต่างขนานนามโรคนี้ว่าโรคของพระราชา เพราะคนมีฐานะเท่านั้นที่สามารถบริโภคเนื้อสัตว์และแอลกอฮอล์ชั้นดีได้ ในอาหารเหล่านี้แหละครับที่อุดมไปด้วยสารพิวรีน ซึ่งเมื่อร่างกายใช้ไปแล้วจะเหลือเป็นสารปลายทางที่เรียกว่ากรดยูริก เมื่อระดับกรดยูริกในร่างกายสูงมากกว่าปกติ และไปตกตะกอนบริเวณรอบๆ หรือภายในข้อก็จะเกิดการอักเสบเป็นที่มาของโรคเกาต์ ช่วงหน้าเราจะมาจับสัญญาณโรคเกาต์กับคุณหมอกันนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานสารพิวรีนหรือสารยูริก มากผิดปกติ หรือเกิดจากการขับออกของร่างกายผิดปกติเนี่ยก็ย่อมก่อให้เกิดอาการของโรคเกาต์ได้
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัส กับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาช่วงนี้นายแพทย์พูนศักดิ์อาจอำนวยวิพาทหัวหน้าแผนกศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาลสุขุมวิทจะมาเล่าให้เราฟังถึงอาการและวิธีการรักษาโรคเกาต์กันนะครับ
สารเกาต์นี่นะฮะก็คือสารยูริกที่ปกติแล้วเนี่ยจะมี ปริมาณหนึ่งที่อยู่ในร่างกาย ซึ่งเป็นปริมาณที่ปกติอยู่แล้ว โรคเกาต์เนี่ยยังเกิดจากการที่ไตทำงานผิดปกติด้วยนะฮะเพราะปกติเนี่ย ไตก็ทำหน้าที่ขับสารยูริกออกไปอยู่แล้วทุกๆวันนะครับหากว่าร่างกายมีการขับสารออก น้อยลงก็ทำให้เกิดการสะสมเช่นกัน แต่เมื่อผู้ป่วยเนี่ยมีอาการเนี่ยก็แสดงว่ามีสารเกาต์เนี่ยหรือสารยูริกเนี่ยสูงเกินกว่าค่าปกติเกินค่าปกติเนี่ยหมายความว่าส่วนใหญ่จะสูงเกิน 7 หรือ 8 ขึ้นไปนะครับนะฮะซึ่งจะทำให้มีอาการปวดขึ้นมา การปวดนี่เกิดจากสารยูริกเนี่ยไปสะสมออกจากกระแสเลือดแล้วไปสะสมอยู่ตามเนื้อเยื่อของข้อนะฮะและต่อมาจึงก่อให้เกิดการอักเสบภายในข้อนั้นนะครับอย่างเช่นข้อที่เราพบบ่อยที่สุดก็คือข้อที่บริเวณหัวนิ้วเท้าหัวแม่โป้งนิ้วเท้าเนี่ยนะฮะ ที่เจอบ่อยนะฮะแล้วก็เจอที่ส้นเท้า ที่เข่านะครับบางคนก็เป็นที่ข้อศอก อาการปวดเก๊าท์นี่นะครับจะมีอยู่ประมาณสัก3ระยะนะครับก็คือระยะแรกเนี่ยจะมีอาการปวดไม่มากแล้วต่อมาก็จะปวดบวมแดงแล้วก็ปวดมากขึ้นนะฮะถ้าหากว่าถูกกระตุ้นโดยสารบางอย่างอย่างเช่นแอลกอฮอล์หรือว่าการ ที่คนไข้เนี่ยนะเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆบริเวณข้อนั้นนะครับหรือเดินมากนะฮะก็จะเกิดอาการปวดรุนแรงขึ้นมาได้ทันทีอาการปวดเนี่ยปวดมากจนขนาดที่ว่า ข้อนั้นบวมแดงแล้วก็ไม่สามารถที่จะเหยียบเท้าลงพื้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะฮะอาการปวดก็จะหายภายใน 24 ชั่วโมงโดยทั่วไปเราจะควบคุมอาการอยู่ประมาณ 1 ปีเราจะให้ยารับประทานนะฮะจนกว่าสารเก๊าท์จะลงมาในระดับปกติซึ่งขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับถ้าคนที่มีระดับสารเก๊าท์สูงนะฮะก็ใช้เวลานานหน่อย นะคนที่มีระดับสารเก๊าท์ในเลือดต่ำก็ใช้เวลาเร็วนิดนึงก็คือตั้งแต่อย่างน้อยคือตั้งแต่ 3 เดือนจนถึง 1 ปี นะครับนะฮะโดยเฉลี่ยหลังจากนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณหมอเห็นว่าผู้ป่วยสามารถปฏิบัติตัวได้ดีนะฮะสามารถควบคุมสารเก๊าท์ได้นะครับก็จะเริ่มลดยาลงไปเรื่อยๆแต่ขณะลดยาเนี่ยจะต้องมีการควบคุมอาหารนะฮะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะการออกกำลังกายนี่มีความสำคัญมากเพราะว่าการที่เราออกกำลังกายและมีเหงื่อออกเนี่ยเหงื่อของเราเนี่ยจะขับสารยูริกออกมาซึ่งจะทำให้ปริมาณสารยูริกเราลดลงหรือสามารถจะควบคุมสารยูริกในร่างกายเราได้เป็นอย่างดี
โรคเกาต์สามารถควบคุมอาการไม่ให้เกิดขึ้นมาใหม่ได้ แค่คุณเลือกสักนิดเวลารับประทานอาหาร และแนะนำให้คุณเลือกกล้วยนะครับ เพราะในกล้วย1ผลจะมีโฟเลต 24 ไมโครกรัม ที่จะช่วยลดกรดยูริกในเลือด แถมยังสามารถซ่อมแซมข้อที่สึกหรอได้อีกด้วย พรุ่งนี้ Health Check จะพาคุณไปรู้ทันโรคอะไรอีก อย่าลืมติดตามนะครับ วันนี้สวัสดีครับ